วัยรุ่นร้านในสวนหันมาดูกล้องครูหน่อยลูก เป็นยังไงช่วงโควิดนี่ลูก หันมาสิคนสวยผมสวยนี่ จนโควิดนี่เป็นยังไงบ้าง ป้องกันตัวเองยังไงบ้างลูก
ใส่แมสค่ะ
ใส่แมสใช่ไหมลูก ได้ของกินหรือยังนั่น
กำลังกิน
กำลังสั่งใช่ไหมคะ หันมาหันมาดิลูก เออเห็นไหมเนี่ยเจอ เจอวัยรุ่นนะคะนี่ เรียนอยู่ไหนกันนะลูก ราชภัฏนะคะ เห็นไหมคะ มาเป็นทีมนะคะนี่รักกันค่ะวัยรุ่นก็รักกันแบบนี้แหละ หันมาซิคนเสื้อแดงน่ะไม่เห็นหน้าเลย เออ นั่นแหละ นะคะ <laughs> นะคะ ก็ขี้อายนะวัยรุ่นจะขี้อายสักหน่อย เอาแมสออกซิใครสวยแค่ไหนเนี่ยลองเอาแมสออกซิทุกคน เอาแมสออกให้ครูดูหน้าหน่อยเร็วสวยไหมเอ้ยหันหน้ามา เอาแมสออกแล้วหันหน้ามาค่ะ เอ้ยเพื่อนก็อยากอายเนาะเด็กหน่อยอ้ออเด็กหน่อยอ้ออก็ขี้อายสิแหละ โอเคค่ะ ขอบคุณนะลูก จะให้ครูถ่าย สวัสดีค่ะ ขอให้สำเร็จทุกอย่างค่ะคุณนะคะ อยู่ร้านในสวนค่ะ ยังไงลูกชอบไหม
ครับก็ชอบครับ
หนูล่ะลูกชอบไหมคนสวย ชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบตรงไหน
ชอบวิว
ชอบอะไรลูกตอบไปเลยค่ะ คนสวยค่ะ
ชอบวิว
ชอบวิวหนูล่ะลูก
ชอบบรรยากาศ
หนูล่ะลูก
ชอบต้นไม้เยอะ
หนูล่ะลูก หนูล่ะคนสวย
เป็นไฟอร่อย
โอเค หนูล่ะลูก
ชอบบรรยากาศครับ
หนูล่ะลูก
ชอบค่ะ
ชอบตรงไหนลูก
เอ่อร่มรื่นดีค่ะ
หนูมาครั้งแรกกันเหรอหรือว่ามากี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรกนะคะ แล้วอีกสองคนฝั่งนี้ไม่เห็นหน้าคุณต้องหมุนกล้องมาทางนี้ นะคะ ถ่ายแล้วนะคะเนี่ยท่านผู้ชมรอบหนึ่งแต่ว่าครูก็ถ่ายผิดครูยังไม่ค่อยเก่งนะคะนะก็เลยมาถ่ายอีกรอบนะคะ สัมภาษณ์อีกรอบ อ้าวนี่มาสองสาวนี่เป็นไงลูกสั่งน้ำอะไรวันนี้
สั่งเฟรนช์ฟรายค่ะ
เป็นไฟหนูเหรอลูก
ขนมปังค่ะ
แหมอยู่เรียนกันอยู่ที่ไหนนะ
ราชภัฏ
เออราชภัฏนะคะนี่สาวราชภัฏหนุ่มราชภัฏนะคะพากันมานี่ ครูก็ถ่ายรอบที่สองแล้วเนี่ยนักเรียนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีค่ะ <laughs> ครูมือใหม่หัดขับหัดถ่ายนะคะก็เลยพลาดไปนะคะคลิปแรกนะคะ เห็นไหมคะ มากันแบบสามัคคีนะเห็นมาสามัคคีมารถอะไรกันเหรอลูกนี่
นั่งแก๊ปมาค่ะ
โอ้นั่งแก๊ปมานะคะ กี่คันเนี่ยนั่งหมดนี่กี่คันเนี่ยลูก แก๊ปกี่คันลูก แก๊ปกี่คัน
คันเดียวครับ
คันเดียวเต็มมาเลยเหรอลูกนี่
อาจารย์ขอ
โอเคโอเค ลูกเอาจะกลับกันแล้ว โชคดีลูกจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีลูกโอ้สุดยอดเลยค่ะ วัยรุ่นนะคะ พากันแยกย้ายกลับแล้วนะคะเห็นไหม มีคนโทรมาตามพากันแยกย้ายกลับแล้ว เห็นไหมล่ะลูกเออคนนี้ออกไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะค่ะนี่ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สาวสาวหนุ่มหนุ่ม ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอเค เวลากลับยังไงลูก แก๊ปเหรอ
ไปหนาไปหลานไปประตูน้ำถูกกันไหม
อ๋อแก๊ป แก๊ปมันคิดแพงไหมลูกค่ารถ
ก็แล้วแต่
ไปถ่ายรูปก่อน
ระยะทางครับ
โอเคตีระยะทางใช่ไหมลูกเห็นไหมคะ
ตรงหลัง
สาวๆหนุ่มๆจะกลับกันแล้วค่ะนี่ คุณครูมาถ่ายรอบสอง
ไปตัวหรือเป็นรูป
<laughs> มีคนโทรมาตามแล้ว อาจารย์โทรมาตามเหรอลูกอาจารย์โทรมาตามเหรอ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปกันหมดแล้วไปกันหมดแล้วนี่โอเคค่ะร้านในสวนมีแต่สาวๆหนุ่มๆชอบวิวกันนะคะมาครั้งแรกนะคะกลุ่มสาวๆหนุ่มๆเนี่ย โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะ